สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารฟุตบอล อินเตอร์ไมอามี่ไม่หยุดหวังคว้าดิมาเรียกับปาเรเดส อินเตอร์ไมอามี่ยังคงเดินหน้ามองหาแข้งดังร่วมทีม ล่าสุดมีรายงานว่าสนใจอังเคิลดิมาเรีย เออันโด ปาเรเดส สโมสรจากเมเจอร์ลีกสหรัฐตกลงคว้าลิโอเนลเมสซี่ไปร่วมทีม หลังจากมีการเจรจามาระยะหนึ่ง และเมื่อวานนี้วันพุธที่ผ่านมานักเตะยืนยันในการย้ายไปเล่นที่ในลีกฟุตบอลสหรัฐ หลังจากนั้นไม่นานสื่ออาร์เจนตินาก็เผยว่าอินเตอร์ไมอามี่ให้ความสนใจดิมาเรียและปาเรเดสโดยหวังดึงตัวไปร่วมงานกับเมสซี่ ดิมาเรียกำลังจะหมดสัญญากับยูเวนตุสและมีการยืนยันแล้วว่าจะมองหาทีมใหม่หลังจากการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ไม่คืบหน้า ทางด้านปาเรเดสกำลังจะกลับไปปารีสแซงต์แชร์แมงแต่ดูเหมือนกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาไม่มีอนาคตที่เปแอสเชและเตรียมมองหาทีมใหม่ในหน้าร้อนนี้ โดยทั้งสองถูกสื่อแดนฟ้าขาวลงข่าวกำลังเป็นที่หมายปองของอินเตอร์ไมอามี่ซึ่งแผนดึงตัวไปเสริมทีมในซีซั่นนี้